สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมาเล่น The Sims นะคะ แล้วก็มาอันนี้ แต่เราเราจะทำให้สองคนนี้สวีทกันนะคะ โหลดช้ามาก โอเคนะคะ เราก็มาถึงบ้านนี้แล้ว โอเค อยากสวีท
Oh. Huh.
Onrum Lire.
แล้วก็จะสวีทกัน
Niborf.
Nabakuzip? Oh, Quink. Uh?
Elfin Hobero. Ah, Lenarg. Oh, nay? Ah, Prop Yabosa.
Sul sul. Mwah.
Torcanu. Eh?
Uh-huh. Philon Tuga.
<laughs>
Mirine.
Kinmat Fanuza.
นี่ เขาก็ flirty เหมือนกันนะคะห้ามดูทีวีสิ
Banka Fleam.
Ah. Oh, Mustish.
คุยกับผู้หญิง
Aragaba.
Oh.
ก่อน
Zephoim. Oh, Ruskan, Lampima, Galimpo. Babosabe?
Hmm.
เราจะจูบครั้งแรกนะคะ
Eh, Garba.
จูบครั้งแรก
Flob Abgor. Senzibi Jalurba Rinka.
จูบครั้งแรกจูบครั้งแรก
Yakalo. Wabarani Zimze.
เอ้ยทำไมไม่จูบครั้งแรกไปไหนกันรักกันก่อน
Monea, Flenfa Vantu.
Oh. Oh.
<laughs> Mabish.
อยากจูบโอเคจูบครั้งแรก
Yibs,
Uh-huh.
yibs.
<laughs>
ฮะจูบแล้วเหรอ
Pomeray. Oh. <laughs> Insula.
เมื่อกี้เราจูบแล้วเหรอ
Ah, Pomeray Bahira, Mazik.
Ah.
Chiba?
Uh. Aga.
Dog Yibs.
เป็นเป็นแฟนกันแล้วนะคะ
Usmavadish. Ah.
นี่
Rar.
ก็จะ
Shazzle.
Huh.
<laughs>
จูบกัน
Oh.
Kuzipa.
Mm.
Yeah.
อุ้ยจูบกันแล้วค่ะจูบกันแล้วค่ะ
Mm. Mm. Wow.
อู้
Dorna.
นี่ค่ะเราก็จะถามให้จูบอีกครั้งหนึ่งก่อนเฮ้ยห้ามกินคอฟฟี่สิ
<laughs> Kapuna.
มาคุยกับสาวก่อน ฉันไม่ให้กินคอฟฟี่มาคุยกับสาวก่อน นี่หล่อไหมตรงนี้
ไม่หรอก
ฮะ
Yaba?
มันไม่ชอบหน้าที่มันทำหน้าแปลกๆ
Blank?
ใช่ เดี๋ยวคอยดูได้มีการโกงตูดหลับแน่
เมื่อกี้มันจูบครั้งแรกแล้วนะ เขาดีใจนะคะอยาก
ทำไมไม่ทำไม่เป็นไร
หนูก็เป็นผู้ชายมีดู
Ah, <laughs> Yumba.
สีชมพู
เยอะดีแบบ
Ah, eh.
Zoob.
โรแมนติก
Larbin.
Oh.
ถ้าสมมติว่าเครื่องสีชมพูเต็มเนี่ย แกต้องถ่าย for baby
Ah,
ใช่เคโอเคเดี๋ยว
Hanalino.
เราจะให้
Oh, Smana.
ดอกกุหลาบนะคะ ดีใจมากเลยเป็นแฟน
อยากอยากให้
Bropava
กัน
วูหู make baby นะ
Yonis. <laughs> Una Burr.
มันจะได้มีลูกสืบต่อสืบต่อกัน
<laughs>
มันจะได้เป็นครอบครัวนะ
อยากมีลูก
Yasanar
คะ
ใช่
Pipid.
ครอบครัวที่อยู่ในครอบครัว
Gilbador Aga.
จูบกัน
ครอบครัวเล็กที่อยู่ในครอบครัวใหญ่
Fuba. Oh.
Hmm?
นั่นแหละ ครอบครัวที่อยู่ในครอบครัว
Follow.
Das.
เอา Thai for baby เลย
โอ้ยจูบกันจูบกัน
เอา Thai for baby เลย
ยังยัง
Dorve Cueva.
Oh.
อันนี้บอกเขาว่าเราจะรักกันตลอดไปนะ
เอาเลย เหรอ
จริง
เร็วๆจะเต็มแล้วเอา Thai for baby เล
Parsone Baba,
ย
Hmm.
Lamboroti,
Yalanib.
Rumprang, Tobilan.
baby อุ้ยวูหู
วูหูโอเคเราขอคนวูหูนะ
Rawr.
Oh.
คะ
Galipo.
นี่เราขอเขาวูหูแล้ว
Oh.
นี
เอ้าออกปวดฉี่เฉย
่ เอ้ย จะมาปวดฉี่อะไรตอนนี้เราวูหูกันก่อนสิเฮ้ยเขาเขาไม่วูหูอ่ะเฮ้ยโหไปเข้าน้ำก่อนนะ
โอเค
เขาก็มาบอกนอช้อยนะคะเราก็อยากไปคุยกันสิ
เมียวเมียว
นี่นี่นี่ใกล้ๆสีชมพูแล้วค่ะ
ใกล้ละใกล้ละใกล้ละอีกนิดนิดจนไม่รู้จะนิดยังไงแล้วอ่ะ
นิด ค่ะ
Eh.
อุ้ย
ไว้ว้ายเกิดความรักกัน
ทำไม
Rubao.
แล้ว
Hmm.
นั่นไงแกเต็มแล้ว เต็มแล้วอ่ะดึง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  เต็มแล้วว่าเต็มแล้วเต็มแล้ว
Ha! Kiboy Iba.
เราจะมาวู้วู้
ทำอะไร
Ooh, Enklafu Gappa.
กัน วู้หู make baby อะเมื่อไรจะได้ฮะ
Oh, Bemoiza Fene. Ah,
เร็วสิ
oh, Vine Fleming.
วูหัวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
วู้หู make baby
นี่ดูดูดู
make baby
Uh-huh.
เดี๋ยว
ทำอะไรกันนะอ๋อปวดฉี่เหรอ
Uh,
Tleva.
โอ้
สวดยอดเลยลวกเพี้ย
mm.
นี่ เดี๋ยวอันนี้เขานอน
เนี่ยแอน แอนนากับอเล็กยังไม่ได้มีอะไรกันเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขวัญจัดการเองนะ
Lurbin. Yeah.
ค่ะ
Mm.
นีน่านีน่าทำคู่ของตัวเองเลย
Mm.
โอเค งั้น
Hi baby Hi for baby
ไป
เย
รู้สึกว่าเขาจะอยากี่เข้าห้องน้ำอ่ะ
ยมเออใช่ไหม
รู้สึกว่าเขาอยากเข้า เฮ้ย ได้ด้วยนะคะ เขาก็จะ ไป
One G.
ฮะ
ฮะ
เอ้า
ก็ก็ไอสองคนนี้มันเรียกที่นอนกัน
เฮ้ย
Uh, uh, Kimba!
เป็นแฟนกันแล้วนะคะ
แกแกให้ไออเล็กออกก่อนไปนอนกับไอผู้หญิงคนนี้เพราะว่าเป็นแฟนเขาอะ
งั้น
you know sit nap
โอ้โหปลุกผู้ชายก่อน คุยคนเดียวด้วยรู้สึกว่าเขานอน
นอนโคตรนาน
ต่อไปเขาก็จะ hot and heavy โอ้ต่อไปเขาก็อยากหูนะอันนี้ แล้วก็ อันนี้โรแมนติก ใครใครพูดเด้ง เด้ง นี่นะคะ เราก็จะทำเช็คชิด
Ew.
คนนี้ นี่สีชมพูเต็มแล้ว
Hey, Yambo Yaleg.
นี่
Ooh.
อวดว่าแข็งแรง
Ooh.
นี่จ้องนะคะ
Angie.
Tabidaza Doba.
Freen. <laughs>
อยากให้เขาจูบกันอีกอ่ะ
Ugh.
Benor.
ของคนนี้
Ugh. Ugh.
Uh.
ต่อไปก็ต้องจูบมือ
Pump.
Refsi, Ludrip, Afwash. Fuma Kima. Ibaquex.
วิเขาอยากวู้หู
Quimble Rajnu,
อาบไป
Insula
Uh-huh.
วู้หูดีกว่าเขาอยากวู้หูนะคะ
Kale. Oh, Mustish, Aragaba,
เฮ้ยยังไม่มีวู้หูอ่ะ
Safawi. Ugh. Oh. Uh. Benkoya. Oh, Melisanifa. Yeah.
พาเขาไปอาบน้ำก่อน
Uh.
Uh-huh.
รู้สึกว่าเขาอาบน้ำนานมาก
Erishub.
โฟกัส โอเค คนนี้ happy โอเค
Woo.
งั้นเราจะไป
Hooray.
หาคนนี้เลย
Ah. Oh. Ooh, do. Let the.
ตอนแรกเราก็จะถามว่า
Ah, Chinosa.
วันของเขาเป็นยังไงบ้าง เอ้ย
Ah. Oh. Soul. Yano Form. Ah.
นี่ไปนอนด้วยกันนะคะ
Habini?
Uh-huh. Benorba.
Yibs. Yib.
นี่นอนด้วยกันนะคะ
Uh.
นี่เขาออกมาด้วยกันนะ
Huh.
Funufiba. Snosabarzo. Short to
Ah. Samso.
ก็จะถามเขา
Gableep.
<laughs> See what?
ว่าแบบรักกันไหมหรืออะไร
Arsife Yebel Puemp.